แซวอย่างนี้เดี๋ยวกลับไปทำงานตายเลย
กินอะไรยังเจ๊บ กินอะไรยัง
พี่ติ๋วขออนุญาตขึ้นบนเวทีคนเดียวนะจ๊ะเพราะว่าทีมงานเรามากันหนาแน่นคับคั่งนี่ยังไม่ครบนะคะคณะกรรมการมาบางส่วนขอให้ยืนด้านหน้าก็แล้วกันนะคะก็กราบสวัสดีค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีท่านวาริศรอ่อนนุชรักษาการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีคุณแม่ธรณีธนาคมามุสรท่านหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านนะคะท่านสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติค่ะค่ะดิฉันมาในนามของ นายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนา ธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีค่ะชื่ออาจจะยาวนิดนึงแต่ความหมายของเขาคือครบถ้วนในนั้นเรามาทำหน้าที่ในการส่งเสริมนะคะประชาสัมพันธ์ ช่วยเสนอขายทำโปรแกรมเพื่อขายจังหวัดสิงห์บุรีรวมถึงพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวช่วยนะคะในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวกิจกรรมการท่องเที่ยวรวมถึงบุคลากรในการท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นชื่ออาจจะดูยาวแต่ภารกิจของเราจะกว้างแล้วก็ทำให้ครอบคลุมเรามาช่วยสนับสนุนช่วยเสริมนะคะหน่วยงานหลักของจังหวัดสิงห์บุรีเรื่องการท่องเที่ยวคือท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีนะคะซึ่งท่านสานนท์ท่านทกจที่รักของเราเป็นหน่วยงานที่เข้มแข็งอยู่แล้วทำงานหนักแล้วก็ดูแลทั่วถึงอยู่แล้วแต่เราคิดว่าสมาคมของเราที่ตั้งขึ้นมานั้นจะสามารถมาเป็นส่วนสนับสนุนช่วยคิดมีกำลังคนมาช่วยอะไรทำนองนี้ค่ะ ของเราเป็นสมาคมที่จัดจดทะเบียนถูกต้องนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานี้นะคะมีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สามารถที่จะช่วยในกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆอย่างวันนี้ค่ะก็มีท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตอนหลายๆท่านนะคะที่กำลังจะจัดงานลอยกระทงงานเทศกาลต่างๆก็มาบอกว่าทางสมาคมจะขอให้ไปช่วยแนะนำช่วยประชาสัมพันธ์นะคะก็ยินดีนะคะถ้าเกิดว่าท่านใดหน่วยงานใดที่ทำกิจกรรมเรื่องการท่องเที่ยวนะคะและเมื่อการส่งเสริมการพัฒนาต่างๆเนี่ยนะคะทางสมาคมของเรา เราจะมีบุคลากรซึ่ง ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคุณอรพันธ์ลักษณ์ถนอมตัวหลักๆนะคะคุณอรพันธ์จะเป็นเป็นเลขาธิการสมาคมนะคะ
เดี๋ยวนะ คุณอรพันธ์ ครับเดี๋ยวเราตบมือครั้งที่หนึ่งและครั้งสุดท้ายเลยนะฮะ
นะคะ ก็ อาจอาจจะอาจจะแนะนำได้ไม่หมดนะคะจะจะเรียนให้ทราบว่าของเราสมาคมสมาคมส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยนะจะประกอบไปด้วยบุคลากรนะคะ
อ่า
คณะกรรมการซึ่ง
อบจในกลุ่มไลน์เนี่ย สงสัยจริงๆว่า นายกตุ้มเนี่ยวันวันนึงนี่ทำงานเยอะขนาดนี้เลยเหรอนะ เดี๋ยวประชุมเดี๋ยวไปเปิดโครงการเดี๋ยวมีกิจกรรมเดี๋ยวไปร่วมกับใครนะคะหน่วยงานใดจัดโครงการอะไรอบจไม่เคยพลาดนะคะเราให้เกียรติทุกหน่วยงานนะคะจะไปร่วมไปแสดงความยินดีไปร่วมกิจกรรมไปร่วมพิธีเปิดเป็นกำลังใจให้กันในฐานะที่เป็นส่วนราชการแล้วก็จัดงานนะคะเราจะไม่เคยละเลยนะคะหน่วยงานใดเลยไม้มวยไทยในท่าต่างๆที่นับวันมันจะหายไปนะคะเราก็มาส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยมาใช้ศิลปะการป้องกันตัวแบบมวยไทยกันนะคะก็ในอนาคตก็อาจจะมีชมรมนะคะมวยไทยสมัครเล่นอะไรต่อไปนะคะก็ยังไม่ทราบแต่ว่าการแข่งขันชกมวยมีแน่นอนนะคะในวันที่
อ้าวนายกสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ดี
หกธันวาคมนะคะ ค่ะการแข่งขันชกมวยนะคะอย่างไรก็มาดูกันได้นะคะมาดูกันได้ที่สนามกีฬาขอโทษค่ะสิบเจ็ดธันวาคมนะคะการแข่งขันชกมวยนะคะหกโมงเย็นที่สนามกีฬาอบจที่เวทีมวยชั่วคราวนะคะตรงนี้กิจกรรมเยอะจนพิธีกรก็งงไปหมดแล้วนะคะว่ามีทั้งวิ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
speed up กันห้ากิโลมีทั้งวิ่งสิงห์มาราธอนมีทั้งมาราธอนนะคะยังมีกิจกรรมการท่องเที่ยวอีกนะคะกับกิจกรรม
เป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับในการที่จะช่วยกันนะครับที่จะสื่อสารข้อมูล
ข่าวทางศาลนะคะได้รับทราบนะคะมีศาลเยาวชนและครอบครัวมีสำนักงานที่ดินมีอำเภอเมืองตรงนี้ได้รับผลกระทบเวลาที่ตอนนี้มาจับภาพอยู่สวัสดีพี่จิรแมนสวัสดีพี่สมควรนะคะแล้วก็ทุกๆท่านเลยที่กรุณามาร่วมจิบกาแฟทานอาหารเช้าแล้วก็พูดคุยนะคะรับนโยบายจากท่านประธานนะคะวันนี้คงจะมีสิ่งดีๆที่เป็นกิจกรรมที่สื่อมวลชนจะนำไปประชาสัมพันธ์ข่าวสารได้ตอนนี้ทางพี่ควรเมื่อวานนี้ก็มาขอเรื่องมวยไปนะคะว่าไอ้มวยนี่ชกวันไหนยังไงรายละเอียดนะคะ
โอเคครับ
ก็เบื่อเสียงพิธีกรอ้อนี่แล้วนะคะอยากจะ
ของเทศกาลลอยกระทงงานลอยกระทงเพราะฉะนั้นผมในนามประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดก็อยากจะมาเชิญชวนพี่น้องโดย เอาคำเชิญชวนของพระท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็เชิญชวนทุกหน่วยงาน ทุกหน่วยงานนะครับซึ่งขณะนี้เรามี สามสิบ หน่วยงานที่เป็นแม่หลัก เป็นแม่หลักก็ผมจะไม่กล่าวถึง สามสิบ หน่วยงานที่เป็นแม่หลักไอ้ตรงนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกหน่วยงานร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็ขอความร่วมมืออนุรักษ์ คุณค่าทางวัฒนธรรมอันดีงามเน้น ปลอดภัย ไม่ดื่ม ในสถานที่จัดงานไม่เล่นพลุ ดอกไม้ไฟประทัดยักษ์แล้วก็ชวนแต่งผ้าไทยชุดท้องถิ่นไปลอยกระทงนะครับอันนี้เป็นคำเชิญชวนของพระท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ที่วัดอะไรครับ
วัฒนธรรมคือท่านเสริมศักดิ์
ที่วัดอะไรครับอาจารย์
อันนี้เป็นเป็นทั่วไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมผมจะเรียนเน้นนะครับก็เน้นตามที่ผมบอกทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมของเราที่เน้นเนี่ยเพื่อที่จะเสนอยูเนสโกขึ้นทะเบียนประเพณีลอยกระทงนะครับ เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ใน
ท่านสามารถนะคะนำพาสปอร์ตหนึ่งใบนี้นะคะไปประทับตาให้ครบจำนวนสามจุดด้วยกันนะคะสามารถรับของที่ระลึกกันได้นะคะ จะได้รับนะคะถุงผ้าแบบนี้นะคะ จะมีน้องๆน่ารักน่ารักนะคะ รอต้อนรับ
สื่อมวลชนจังหวัดสิงห์บุรีนะครับแล้วก็นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็จะเห็นว่าจะมีเครือข่ายสมาชิกสื่อมวลชนเนี่ยหลายท่านต่างก็ทำหน้าที่ในการสื่อสารข้อมูลได้อย่างชัดเจนถูกต้องสร้างความเข้าใจที่ดีการสื่อสารที่ถูกต้องให้เราท่านในสังคมนั้นได้มีความรับรู้กันร่วมกันจะได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองครับต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ การประชาสัมพันธ์กระจายข่าวสารออกไปก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะไม่ว่ากิจกรรมใดๆก็ตามแต่ประชาสัมพันธ์มี